ทุกคนพยายามตั้งใจนะคะ เราเกิดมาเราเป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดนะไม่มีอะไรจะดีเท่ามนุษย์นะคะ ประเดี๋ยวก็วันประเดี๋ยวก็คืนประเดี๋ยวก็ปีเดี๋ยวชีวิตเราก็ไม่รอแล้วนะ เกิดมาแล้วต้องสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทาน เราตายแล้วเราละโลกไปแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้ จะเอาไปได้ก็มีบุญกับบาปเราก็ทำบุญทำทานทำแต่ความดีเราละโลกแล้วเราก็เอาเก็บบุญไป ได้เกิดทุกชาติทุกภพ เราก็จะได้มีสมบัติทำบุญไปทุกชาติทุกภพ ทำแต่ความดีความไม่ดีอย่าเอา นะเราตั้งใจเราทำไว้เนี่ยมันเป็นของเรา ถ้าเราไม่ทำมันก็ยังไม่เป็นของเรา ถ้าเราละจากโลกมนุษย์ไปไอ้ที่เราไม่ได้ทำนั่นมันก็เหลือถมแผ่นดิน ไอ้ที่ทำได้มันก็เป็นของเรานะ แต่เราคนเนี่ยจะมาเป็นคนกันได้นะไม่ใช่ของง่ายนะ ตายเกิดตายเกิดนะไปใช้ไปเป็น เป็นสัตว์มาทุกชนิดนะใช้กรรมใช้เวรมาทั้งนั้น วัวควายช้างม้ากาไก่หมูหมามันก็คนนะนะพอมันมีกรรมมันก็ต้องไปเกิดเป็นอย่างนั้น ใช้มาหมดแล้ว ถึงจะมาเกิดเป็นคนเพราะให้เราเกิดเป็นคนได้แล้วต้องรักษาความดีเอาไว้เราจะได้เกิดเป็นคนไปทุกชาติทุกชาติไป ไม่ใช่ตายแล้วศูนย์ไม่ศูนย์หรอกนะมันศูนย์แต่ไอ้กายหยาบเนี่ยไอ้ตัวจริงที่ไปเกิดมาเกิดเนี่ยมันไม่ยอมศูนย์ กลับบ้านก็นึกถึงบุญถึงกุศลของเราให้ทุกคนนะ บุญเนี่ยนะ แล้วถ้าเรานึกบ่อยๆนะบุญเนี่ยมันจะโตโตโตขึ้น บาปก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรานึกถึงบาปนะไอ้บาปมันก็จะโตโตโตขึ้นมันต้องไปนึกถึงบาปนึกถึงแต่บุญ พอบุญมันโตโตเข้าบุญเขาก็พาเราไปสุคติ ถ้าไปนึกถึงบาปบาปมันโตบาปมันก็พาเราไปทุกข์ นะจำไว้นะทุกคน สร้างบารมีไม่ใช่ของง่ายนะ ต้องอดทนต้องต่อสู้ยายสู้มานักหนา สู้หัวชนฝา ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนที่มาร่วมบุญกับยายขอให้ทุกคนให้ได้บุญเยอะๆนะจะได้ไปกับยายได้นะคะ ขอให้ทุกคนไปเป็นเศรษฐีเกิดมาให้มีสมบัติติดตัวทุกชาติทุกภพให้มีสมบัติทำบุญทำทานมุจะหมดจากที่ ขอให้ทุกคนเห็นธรรมะใสๆเห็นธรรมกายได้นะ ให้หมดเนี่ยนะ เวลาคิดอะไรไม่ออกก็นั่งสมาธิแล้วก็จะคิดออก ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดนะ ให้อายุยืนยืนอยู่เป็นนานๆได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ จะปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการด้วยอำนาจบุญกุศลที่ทำบุญทำทานนะคะ ถ้าเกิดทุกชาติทุกภพจะได้ไปเจอยายอีกนะคะ ยายจะกลับแล้วนะแล้วภพชาติต่อไปไปเจอยายจะสร้างบารมีก็ยายอีกทุกชาตินะคะ ขอบพระคุณนะคะ โชคดีนะคะ ยายกลับแล้วนะคะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการพิเศษนะคะร้อยปีคุณยายร้อยรวมดวงใจแด่ดวงจันทร์ค่ะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวอัตชีวประวัติของคุณยายอาจารย์ของเรานะคะผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวัดพระธรรมกายจากถ้อยคำของลูกหลานยาย In My Heart ค่ะซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นหรือร่วมปวารณาสร้างอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายกับเราได้นะคะที่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง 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 ค่ะหรือเข้าไปที่ เอส เอ็ม เอส ดอท DMC ดอท ที วี ค่ะ
ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่าได้รับเกียรติอย่างสูงเพราะว่าท่านนี่อยู่ใกล้ชิดคุณยายมากๆนะครับจนถึงเรียกว่าวาระสุดท้ายเลยทีเดียวครับท่านก็เป็นผู้ที่นะครับให้ถวายการรักษาคุณยายนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ชีวโมเลกุลนะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนะครับประธานศูนย์ชีวโมเลกุลเอเชียแปซิฟิกครับสำนักงานใหญ่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับซึ่งตอนนี้อยู่กับเราในรายการนะครับขอต้อนรับนะครับคุณพรรณทิพา วัชโรบลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณ
ต้องเรียกว่าอาจารย์พรรณทิพาด้วยนะครับแล้วก็
<laughs> ค่ะ
นามสกุลนะฮะไม่ต้องสงสัยนะฮะสวยๆเหมือนกันเนี่ยนะครับ <laughs> เป็นคุณอาใช่ไหมครับ
เป็นอาหลายคนนึกว่าเป็นแม่
ครับ
<laughs> ออกในช่องเคเบิลมีคนมาถามเยอะบอกว่าคนที่ออกในทีวีนั้นใช่ไหมเป็นแม่หรือเปล่า
เห็นนามสกุลเดียวกัน
ค่ะเป็นคุณอา
ครับ
จริงๆที่เมื่อกี้เราพูดตั้งแต่ต้นที่อาจารย์วีระได้แนะนำบอกว่าเป็นคุณหมอจริงๆก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์
ผู้เชี่ยวชาญ
ทางการแพทย์นะแต่ก็เราก็ติดเรียกกันอาหมอ
ทางนู้นเนี่ยนะคะ
แต่เราเลือกติด
อา
เขาก็เรียกกัน
ติดเรียกอาหมอ
ค่ะ
ว่างั้นน่ะ
ครับ
เออทางทางเยอรมันเนี่ยนะคะ ถ้าคนที่มีความรู้ทางนี้แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไป พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ไป
ค่ะ
เหมือนกับว่าจะไปรักษาคนก็ดี หรือจะไปเสริมสุขภาพก็ดีเนี่ย
ครับ
เขามีด็อกเตอร์กับ non doctor
อืม
แล้ว non doctor ของเขาคือไม่ใช่เป็นแพทย์ แต่ว่าซึ่งไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือยาตัวนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นอาหารเสริมส่วนหนึ่ง
ครับ
มันมาจากไอ้ไอ้โปรตีนที่สกัดจากอวัยวะของสัตว์เนี่ยก็เหมือนเกาเหลา เหมือนเรากินเกาเหลาเพราะฉะนั้นก็ไม่ถือว่าตรงนี้อันตรายที่จะต้องเป็นแพทย์เท่านั้นไปใช้
อืม
ครับ
คนไม่ใช่เป็นแพทย์ก็ใช้ได้
อืม
ใช้ได้แม้กระทั่งฉีดยาก็ได้
ครับ
อืม
นะคะแต่ว่าแต่ประเทศของเราเนี่ยนะคะทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ให้เป็นอาหารเสริมเนี่ยได้ คือไม่ใช่แพทย์ได้ แต่ถ้าเป็นลองได้ฉีดก็ถือเป็นยาหมด
อ๋อครับ
แต่ถ้าลองเยอรมันก็ไม่ถือ ถือว่าตัวนี้เป็นอาหารเสริม
ค่ะ
เป็นตัวที่เอ่อทานเข้าไปเป็นเกาเหลาไฮเทคนะคะอย่างนี้
อืมครับ
ค่ะ
ก็
นะคะ
ขออนุญาตเรียกอาหมอแล้วกันนะครับด้วยความ
เป็นความรู้
ตามสบาย
คุ้นเคยนะครับก็อา
ค่ะ
ค่ะ
หมอก็จบวิทยาศาสตร์จุฬานะครับ
จบวิศาเอออยู่อยู่วิสาจุฬาสองปีจะข้ามฟากตอนนั้นนะคะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ชีวิตผันผวนนะคะ
ครับ
ก็ต้องไปอยู่ที่ครุศาสตร์
ครับ
แล้วจากจุดนั้นก็ไปทำงานก็ได้ทุนไปเรียนทางเอ่อทางจิตวิทยามวลชน
ครับ
อืมจริงๆเป็นบุคคลที่
ทางการศึกษา
ต้องบอกว่าเครื่องบินตกมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ตาย
ใช่ ใช่ตอนนั้นนะคะ
มีมีเรื่องเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่าอ่าขออนุญาตเข้ามาสู่เส้นทาง
ครับ ใช่เพราะว่า หลายๆท่านคงอยากจะได้รับทราบนะครับว่าช่วงที่หมอได้เข้ามาได้ถวาย
ค่ะ อืม
คุณยายนะครับในเรื่องของ
อืม
อืม
อะไรนะชีวโมเลกุลอะไรเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาหมอเข้าไปได้พบคุณยายตอนไหนช่วงไหนครับ
คือว่าเออตอนนั้นเนี่ยพอเราได้เออไปศึกษาแล้วเราเราไปรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวองค์รวมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประกอบไปด้วยอวัยวะทุกอวัยวะอยู่ในในในแคปซูลอันนึงเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือคนได้ดีเพราะกลับมาเมืองไทยเนี่ย ก็แหมอยากจะทำบุญอะนะคะว่าของดีๆอย่างนี้อยากถวายพระ
ครับ
ก็มีเพื่อนเนี่ยอย่างเนี้ยน้อยเนี่ยน้องคุณวิระมุสิกพงศ์เนี่ยตอนนี้ก็มา ก็พาไปมั่งพาไปถวายให้หลวงพ่อที่เดินไม่ได้
ครับ
นะคะปรากฏว่า หลังจากนั้นท่านเดินได้
โอ้
ท่านบิณฑบาตได้ชาวบ้านก็โอ้โหโมทนาโมทนาสาธุ
ครับ
ที่เราคิดว่าจะมีใครอีกไหม
อืม
ก็มีน้อยในคนหนึ่งนะคะ
ครับ
น้อยเนี่ยชะอ้อนเนี่ยก็มีลีลาวดีเนี่ย
โอ้
ก็ชวนมาว่ามาตรงนี้สิมีคุณยายท่านหนึ่งเอ่ออายุก็แปดสิบแก่ๆแล้วเนี่ยนะก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
เขาบอกแหมได้เลยเหมาะเลยสำหรับที่จะฟื้นเพราะว่าถ้าคนอายุมากเนี่ยมันจะอวัยวะมันจะเสื่อมไปแทบทุกอันอะ
ครับ
คนเราแก่เนี่ยไม่ได้แก่เฉพาะตาเฉพาะผมหงอกเฉพาะหนังเหี่ยว ข้างในมันก็แก่ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเรียกมันเหมือน multi organ failure เลยเพราะนั้นไอ้ตัวนี้ฮะมันมีเม็ดนึงเนี่ยมันมีทุกอวัยวะ
ครับ
นะคะก็สามารถที่จะ เดินทางไปซ่อม
อืม
อวัยวะไหนก็ไปซ่อมอวัยวะนั้น
ครับ
ไตก็ไปซ่อมไต
ครับ
ตับไปซ่อมตับสมองไปซ่อมสมองสมองยังแยกเป็นสมองเชาวปัญญาไหวพริบความจำสั่งให้เดินสั่งให้เห็นสั่งให้นั่งสั่งโอหลากหลาย
ครับ
นะคะมันต้องผิวหนัง กล้ามเนื้อกระดูกกระเดี่ยเพราะนั้นมันได้ทั้งอันเราคิดแหมถ้าเราได้ไปถวายเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่แรกเราก็ยังไม่เชื่อยังไม่รู้นะ
อืม ครับ
ว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนแต่ก็ทำบุญไปเถอะ
ค่ะ
ก็ไป ก็ได้มาเจอท่านหลวงพ่อท่านรองเจ้าอาวาสท่านทัตตชีโว
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตอนที่อเล็กเข้ามาวัดครั้งแรกเนี่ยนะคะตอนที่มาเจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือ ยังไม่ได้เข้าไปเจอคุณยายก่อนใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
ใช่ยัง
ทราบว่าคุณหลวงพ่อเนี่ยท่าน ให้ให้เรียกว่าเอาตัวท่านเองเป็นเป็นเป็นผู้ทดลอง
ทดลองก่อนเพราะว่า
ค่ะว่า
ครับ
ไม่ได้คุณยายเนี่ยถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นไป
อืม
โอ้โหจะเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
แต่ท่านก็ปรารถนาดีท่านเห็นคุณยายเขาเข้าเข้าออกโรงพยาบาลเกือบทุกอาทิตย์
ครับ
แล้วคุณอาริพันธ์ได้เห็นเดี๋ยวมาแล้ว เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเห็นมาแล้วหอบมาทีก็เข้าของบำรุงเต็มที่ของยายเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวที่นี่กลับไปเอามาอีกแล้ว
ครับ
ท่านก็บอกแหมถ้ามันมีอะไรดีได้อย่างนี้ก็เอาหนังสือให้ท่านอ่าน
ครับ
นะฮะเกี่ยวกับชีวโมเลกุลท่านไปอ่านแล้วท่านก็ประทับใจ
ครับ
ก็ท่านเองก็เอาไปทานเพราะเป็นอาหารเสริม
ครับ
ท่านทานเองท่านก็ฉันเองนะท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ทำให้หลับลึกแข็งแรง
ครับ
ไม่บ่ายๆก็ไม่เหนื่อยไม่ง่วงแล้วท่านนั่งสมาธิท่านบอกมันหลับมันได้นั่งได้ลึกลง
อืม
อืม
เราก็แหมยินดีนะก็ได้ข้อมูลมาอีกอันจดไว้อีกนะ
ค่ะ แล้วเห็นมีเรื่องของหลานด้วยใช่ไหมคะ?
ผลที่สุด ท่านก็เอาหลานท่านเนี่ย หัวแป้วนะเขาหัวมัน อะไรมันเบี้ยวไปข้าง